สกุณาพรแบรนด์ค่ะค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆพี่น้องคะเกินความคาดหมายของเด็กคนนี้จริงๆพี่น้อง น้องอ๊ะอายสกุณาพรเก่งมากๆค่ะ สามารถเอาเวทีอยู่สามารถ ใช้ความสามารถพิเศษของตนเองนะคะ ออกมาแสดงให้แฟนคลับ FC ได้เห็นศักยภาพของเด็กคนนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ลูกพ่อจ๋าปล่อยของสุดๆเลยพี่น้องคะปล่อยทีเด็ดให้แฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความหลากหลายความสามารถความพิเศษในตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะเมื่อคืนนี้นะคะ อีหลาได้ออกมาร้องเพลงยาวๆเลย แต่น้องเฮ็ดเป็นสองช่วงสองจังหวะเนาะค่ะพี่น้องคะคือน้องอ๊ะอายออกมาปล่อยสเต็ปการเต้นเล็กๆน่ารักมากๆพี่น้องคะซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีแฟนคลับ FC เรียกร้องมาหลายพี่น้องคะว่าอยากให้น้องอ๊ะอายสกุณาพร เต้น ออกมาแสดงแบบให้มีการเต้นการให้เต้นมากกว่านี้หน่อยอหย่างประมาณนี้พี่น้องคะตอนนี้นะคะน้องก็ค่อยๆปล่อยสเต็ปออกมาน้องก็ค่อยๆเติบโต ไปตามอายุพี่น้องคะตามกาลเวลาตามความเหมาะสม พี่น้องใจเย็นๆนิดหนึ่งอย่าเสียเสือมันว่า สกุณาพร รับรองเลยว่าเมื่อถึงเวลาอันควรพ่อจ๋าย่านุจัดเต็มอยู่แล้ว ตอนนี้เพิ่นกำลังฝึกให้ลูกสาวหลานสาวเพิ่นนะคะ อย่างย่านุก็กำลังฝึกให้หลานสาวมีความเก่ง ความสามารถนะคะ เรื่องซ้ำการเต้นนี่จิ๊บจิ๊บพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรเฮ็ดเป็นทุกอันทุกแนวอยู่แล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงสำหรับน้องอ๊ะอายนะคะ พี่น้องคะแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา แฟนคลับ FC ที่ได้เห็นก็พูดเลยพี่น้องคะว่าน้องเก่งจริง แล้วกาน้องสวย พี่น้องมีคนบอกว่าสกุณาพรเนี่ยสวยมาก เด่นมาก เก่งแฮงพี่น้องคะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พี่น้องแล้วแฟนคลับ FC หลากหลายพี่น้องคะที่ได้เห็นความน่ารักของน้องอ๊ะอาย ก่อนขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะ พี่น้อง อีหลาได้เข้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไหว้ย่านุ อันนี้คือสิ่งที่น่ารักมากๆสำหรับเด็กคนนี้ เวลาเล่นเวลาทำการแสดง น้องก็เล่นเต็มที่ แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความระลึกคุณในคนที่ให้โอกาสน้องน้องบ่เคยลืมอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่มีความกตัญญูเป็นหลักอยู่แล้วพี่น้องคะแล้วสิ่งที่ ความกตัญญูนี่แหละที่ทำให้น้องหนุนนำให้น้อง มีความเจริญงอกงามในตอนนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้น ยิ่งหลายๆคนนะคะ ที่ได้เห็นน้องอ๊ะอายนะคะบ่ว่าอัธยาศัยกับแฟนคลับ FC คนที่อยากร่วมถ่ายรูปกับน้องน้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพี่น้องคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรแม่ๆนะคะ ถ้าเห็นนะคะอยากเข้าไปถ่ายรูป เข้าไปขอถ่ายรูปกับน้องได้เลยค่ะน้อยที่มีใจฮัก มีความคิดที่ฮัก FC พี่น้องน้องเป็นมาตั้งแต่แรกๆเลยยายสิทธิ์ได้ยินน้องเว้าว่าขนาดบ่สำบายเนี่ยน้องยังบอกว่าแม่ๆมารออีหลาหน้าเวทีเยอะเลย อีหลาต้องออกไปให้ได้อะพี่น้องคำนี้คือทำให้เฮาแบบโอ้โหเด็กคนนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วการที่สิมาเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ อย่างสกุณาพรแบนด์ตอนนี้น่ะ พี่น้องคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เด็กคนนี้หนึ่งที่ทั้งยืนทั้งร้องทั้ง entertain แฟนคลับ FC หน้าเวทีเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ พี่น้องคะต้องไปเบิงต้องไปเห็นจริงๆ ถ้าแม่ๆคนไหนที่อยู่ไกลนะคะบ่สามารถไปเบิงได้ สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะคะ พี่น้องคะเพราะว่าแต่ละไลฟ์แต่ละงานน่ะเพิ่นสิมีไลฟ์บัตรกลุ่มไลฟ์กลุ่มปิดอยู่แล้ว อยากให้แม่ๆแฟนคลับ FC นะคะซอยกันสนับสนุนหรือว่าเป็นการให้กำลังใจลูกหลาน เด็กน้อยผู้หนึ่งที่กำลังเติบโตกำลังเริ่มหัดบินให้วางสันพี่น้องสกุณาพรตัวนี้กำลังหัดบินตามพ่อจ๋านะคะ ซึ่งเรื่องแบบนี้พ่อจ๋าเพิ่นเป็นผู้วางไว้พี่น้องคะว่า ลูกต้องเก่งต้องมีความสามารถ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าพ่อจ๋าเพิ่นก็บอกตาใดพี่น้องคะว่าอ๊ะอายสกุณาพรนี่แหละคือบอสน้อยของเสียงวิหก เพิ่นเชื่อมั่นในตัวลูกสาวเพิ่นขนาดนั้นพี่น้องคะแล้วแฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้เห็นก็ออกมาเว้าคือกันนี่แหละพี่น้องคะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถหลากหลายมีความพิเศษในตัวเยอะแยะมากมาย พี่น้องคะแล้วสำหรับแฟนคลับ FC ที่ออกมาคอมเมนต์กับการที่ได้เห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้แสดงในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเพิ่นก็บอกว่าเมื่อคืนรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะเพิ่นก็ออกหลายๆ คนแฟนคลับ FC นะคะ ที่เห็นอัธยาศัยหรือการอ่อนน้อมถ่อมตนของอีหลาก่อนขึ้นเวทีนะคะเพิ่นก็บอกว่าน่าเอ็นดูมากเลยย่าหลานนะคะ สกุณาพรทำให้มีน้ำตาอีกแล้ว ขอให้หนูเจริญเจริญในทุกๆอย่างเด้อลูกว่าสันพี่น้อง เพิ่นเห็นความสามารถบางเทื่อเพิ่นปลื้มเด้พี่น้อง FC เนี่ยบ่แม่นธรรมดาเลยคนที่ฮักเพิ่นฮักเพิ่นเมตตาอีหลีพี่น้อง และเห็นเด็กคนหนึ่งอายุแค่เนี้ยพี่น้อง12ขวบกว่าๆเนี่ย ออกไปร้องออกไป ดูแลแฟนคลับ FC ด้านหน้าเวทีคำเว้าคำจาพี่น้องขนาดยายสิทธิ์เว้าแค่8นาทีอัดคลิปเนี่ย บางเทื่อเว้าจักสิเว้าอีหยังเฮ็ดโซโลอยู่ก็มีพี่น้องคะการเว้าไมค์การออกหน้าเวทีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายอีหลี แล้วอีหลาออกไปยืนอยู่ต่อหน้าสื่อต่อหน้าแฟนคลับ FC จำนวนมากมาย แล้วน้องไม่ตายไมค์สามารถเอาตัวรอดได้สามารถใส่ไหวพริบเจ้าของใส่ความสามารถใส่ความพิเศษในตัวเจ้าของ เอาแฟนคลับ FC อยู่เนี่ยพี่น้องมันเป็นเรื่องอัศจรรย์อีหลี และเป็นเด็กด้วยถ้าเป็นผู้ใหญ่ บางเทื่อผู้ใหญ่ก็ยัง คือยายสิทธิ์เว้าล่ะพี่น้องอยู่หน้าไมค์เนี่ยมันบ่เป็นเรื่องธรรมดาบางเทื่อยายสิทธิ์เว้านี่เฮ็ดโซโลอยู่เด้พี่น้อง คิดบ่ออกว่าสิเว้าอีหยังพี่น้องคะอันนี้เฮามาเว้าถึงความหลากหลายความพิเศษของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่ค่ำคืนที่ผ่านมาทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC ได้ออกมาเว้านะคะว่าน้องเก่งขึ้นเยอะ แล้วน้องก็ได้ออกมาโชว์สเต็ปการเต้นเล็กๆของน้องน่ารักมาก บอกเลยว่าน้องกำลังหัดพี่น้องคะไม่ใช่ว่า บ่แม่นว่าน้องเต้นบ่เป็นเด้กำลังหัดนะพี่น้อง น้องกำลังเริ่มหันนั่นกำลังนับหนึ่งไหมพี่น้องคะกำลังออกมีท่าเต้นท่าดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักตามวัยตามเวลานะคะ แม่แม่แฟนคลับ FC อยากเบิ่งเต็มรูปแบบก็รออายุน้องมากกว่านี้ก่อนนะคะ พี่น้องคะรับรองเลยว่าสกุณาพรแบรนด์ไม่ทำให้แม่แม่ผิดหวังยายสิทธิ์เชื่อแบบนั้น ว่าน้องมีอย่างอีกหลากหลายที่ออกมาให้เฮาได้เห็น ถึงความพิเศษความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็ออกมาบอกถึงความหลากหลายความเก่งความสามารถของสกุณาพรแบรนด์นะคะ ที่เมื่อคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าสุดจึ้งจริงๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ